รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับอย่าลืมครับคุณผู้ฟังครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่2คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยครับและสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับที่จะออกอากาศในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายนพบกับตอนที่ 4 ตอนจบนะครับของมีฟันระดมเงินทุนสู่ฝันที่เป็นจริงนะครับผมคุยอยู่กับคุณโจครับคุณณัฐวุฒิเผ่าปรีชาผู้ก่อตั้ง mefun.com ซึ่งเป็น crowdfunding ที่ใช้ในการระดมทุนแต่ว่าเป็นการระดมทุนสำหรับใครและมีขั้นตอนนะครับยุ่งยากมากไหมหรือขั้นตอนไม่ยุ่งยากแต่ต้องอาศัยความตั้งใจติดตามกันให้ได้ในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองพรุ่งนี้ 10 นาฬิกานะครับมีฟันระดมเงินทุนสู่ฝันที่เป็นจริงนะครับ 10 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 190 หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร Plus 37/16 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศกองนี้อายุประมาณ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาทลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาทเสนอขายจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับสนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 37/16 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับคุณผู้ฟังครับแหล่งสินภูฮ่อมซ่อมบำรุงแล้วเสร็จเร็วกว่าแผนและเริ่มจ่ายก๊าซได้ตามปกติแล้วนะครับโดยคุณสมเกียรติเมสันทสุวรรณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่าตามที่ผู้ผลิตแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมจังหวัดอุดรธานีได้หยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติเพื่อซ่อมบำรุงอุปกรณ์ตามแผนประจำปีเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นขณะนี้การดำเนินงานซ่อมบำรุงอุปกรณ์ของบริษัทผู้ผลิตเสร็จเร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้ทำให้สถานีจ่ายก๊าซธรรมชาติหลักน้ำพองจังหวัดขอนแก่นผลิตและจัดส่งก๊าซ NGV ได้ตามปกติแล้วตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงสำหรับทั้งภาคไฟฟ้าอุตสาหกรรมและภาคขนส่งแต่ด้วยการวางแผนการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำให้มีการหยุดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าและแหล่งก๊าซในช่วงเวลาเดียวกันทำให้โรงไฟฟ้าน้ำพองไม่ได้รับผลกระทบใดๆโดยในส่วนของก๊าซ NGV ปตท.ได้สำรองก๊าซ NGV ไว้ในพื้นที่ก่อนการหยุดซ่อมบำรุงรวมทั้งการจัดสรรก๊าซ NGV จากจังหวัดสระบุรีมาทดแทนเพื่อให้ผู้ใช้รถ NGV ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดปตท.ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ใช้รถ NGV ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานตลอดเวลาการซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซสินภูฮ่อมเป็นอย่างดีรวมทั้งบริษัทผู้ผลิตที่ดำเนินการซ่อมบำรุงเสร็จเร็วกว่าแผนที่กำหนดด้วยนะครับปตท.จำกัดมหาชนฝากแจ้งมานะครับ คุณผู้ฟังครับศุภาลัยจำกัดมหาชนเปิดจองบ้านแนวคิดใหม่ฟังก์ชันบ้านเดี่ยวบนทำเลศักยภาพวงแหวนบางใหญ่ก็คือโครงการศุภาลัยวิววงแหวนบางใหญ่นั่นเองใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตและรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ 1720 1720 แล้วกด 46 หรือ www.supalai.com นะครับโดยจะเปิดให้จองโครงการนี้ศุภาลัยวิววงแหวนบางใหญ่ในวันที่ 1-2 ตุลาคมนี้สนใจติดต่อด่วนเลยนะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมไปติดตามดูกิจกรรมนี้จากทางบลจ.กสิกรไทยนั่นคือเรื่องของโปรแกรม MY Port Simulator นะครับผมเรียนเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กสิกรไทยคุณเอื้อพันธ์ เพ็ชราภรณ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณเอื้อพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้คุยกันนานมากๆนะครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
นานๆคุยกันทีสงสัยวันนี้มีข่าวดีมาบอกเราแน่ๆเลย
ค่ะ มีข่าวดีค่ะ มีตัวช่วยในการลงทุนอีกหนึ่งตัวนะคะ
มีตัวช่วยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นผมเก็งไว้เลยว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แง่ๆเลยนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ฟังก็คุยให้ฟังแล้วก็ไถ่ถามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวโปรแกรม
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
Port Simulator ของบลจ.กสิกรไทยใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ทำไมแทงหวยไม่ถูกอย่างนี้เนี่ย
คือจริงๆแล้วก็จะบอกว่าในภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนที่ผันผวนอย่างนี้นะคะ หลายๆท่านก็บอกว่าถอดใจไปเลย บอกว่าไม่ไหวแล้วลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงก็ไม่ไหวเลยอ่ะไปลงทุนในตราสารหนี้แทน
อา อา
เราก็บอกว่าตราสารหนี้เนี่ยไม่น่าจะบรรลุเป้าหมายการเงินในระยะยาวนะ คือสามารถที่จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้นะคะ
อืมๆ
จริงๆแล้วอ่ะบลจ.กสิกรไทยเรามีตัวช่วยมาแล้ว 2 ตัว อันที่ 1 คือ K Saving Plan นะคะก็คือการลงทุนแบบ
อาๆ
DCA ตัวที่ 2 คือ DIY Target Fund ก็คือบอกว่าการลงทุนตาม
ครับ
Market Timing แบบว่าไม่ต้องมาจับจ้องทุกวันก็คือว่าคุณมาตั้งโปรแกรมไว้นะให้เตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรม Port Simulator นะคะ
อันนี้คือตัวล่าสุดใช่ไหมครับ
ตัวล่าสุดค่ะ
ตัวของโปรแกรม
ค่ะ
Port Simulator ที่มาที่ไปของโปรแกรมนี้เนี่ยมายังไงครับ
ค่ะ ด้วยความผันผวนของตลาดตอนนี้เนี่ยนะคะ เราเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวนะคะเพื่อที่จะบอกว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยพอร์ตเนี้ยจะเป็นพอร์ตที่ยั่งยืนของเรานะคะที่เราเรียกว่า
อา อา
core port นะคะ
ครับ
core port เนี่ยจะไม่เปลี่ยนสินทรัพย์บ่อยๆ core port เนี่ยจะมีการจัดสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสมเพื่อลดความผันผวนในการลงทุนนะคะ
ครับ
แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอในระยะยาวด้วย
นั่นคือสิ่งที่ผู้ลงทุนแทบจะทุกคนใฝ่ฝันเลยครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
<chuckles>
หลายๆท่านจะมีผลตอบแทนที่คาดหวังในใจเช่นบอกว่า
ครับ
3% 5% 7% 10% อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืมๆๆๆ ครับ
เราคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
อืม ดังนั้นตัวโปรแกรม Port Simulator ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ค่ะจริงๆแล้วเป็นลูกค้าโดยทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่คาดหวังเงินลงทุนแล้วก็ผลตอบแทนระยะยาวนะคะ แล้วก็ลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนของตัวเองด้วยอะค่ะ
ต้องบอกว่าตอบโจทย์ลูกค้าแทบจะทุกกลุ่มเลย
ทุกกลุ่มใช่ใช่ค่ะ
ที่จะอาศัยตัวช่วยโปรแกรม Port Simulator เนี้ยเป็นตัวบริหารพอร์ตหลักนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ถูกค่ะ
งั้นขยับต่อมาครับว่าแล้วฟังก์ชัน
ค่ะ ค่ะ
การทำงานหลักๆของโปรแกรม Port Simulator ตัวนี้ของบลจ.กสิกรไทยทำอะไรได้บ้างครับคุณเอื้อ
ค่ะ ในฟังก์ชันของ Port Simulator นะคะ คือหลายๆท่านบอกว่ามีผลตอบแทนที่คาดหวังไว้ในใจละ อย่างเช่นเอื้อบอกว่าเอื้อต้องการ
อา
10%
ครับ
10% เนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องรับความเสี่ยงได้สูงด้วย
อาๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเริ่มต้นที่ผลตอบแทนที่คาดหวังดีกว่านะคะ เรามาเริ่มต้นที่ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ก่อนนะคะ
ครับ อา
ทีเนี้ยลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่าความเสี่ยงที่ยอมรับได้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงที่จะรู้ความเสี่ยงของตัวเอง ก็จะมีแบบสอบถามประมาณ10ข้อ11 ข้อนะคะ
อืม
ตรงนั้นก็จะบอกว่าคุณยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน
เป็นแบบทดสอบระดับความเสี่ยงที่เรารับได้
ใช่ ใช่ค่ะ พอเราได้แบบทดสอบของเราแล้วเราก็จะบอกว่าเนี่ยพอร์ตที่เราควรจะได้เนี่ยเป็นระดับนี้นะ เช่นสมมติว่าอย่างเอื้อเนี่ยเอื้อเป็นคนรับความเสี่ยงได้สูง
อ๋อจริงเหรอครับโอ้โฮ
<laughs> ใช่ใช่ เอื้อก็บอกว่าพอร์ตเอื้อเนี่ยเป็น high risk นะ ผลตอบแทนที่คาดหวังของเอื้อเนี่ยคือ
อ๋อๆ
7%
อ๋อ
นะคะ เอื้อก็จะบอกว่าเนี่ยพอร์ตเอื้อเป็นอย่างนี้นะคะ
อ๋อ คือมันเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วค่อยแปลงมาว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนในสัดส่วนเท่าไหร่
ค่ะค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็แปลงมาที่อัตราผลตอบแทนคาดหมายที่เราคาดว่าจะได้รับอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นพอร์ตระดับความเสี่ยงแบบ High Risk นะครับความเสี่ยงค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ
High risk ค่ะ ค่อนข้างสูงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พอร์ตนี้เนี่ยจะลงทุนในหุ้นไทยประมาณ 21%
หุ้นไทยเท่าไหร่นะครับ
21 ค่ะ
แล้วหุ้นนอกครับ
27 ค่ะ
27นะครับ
แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกอีก 18%
สินทรัพย์ทางเลือกอีกประมาณ 18%
ค่ะ ก็ปาเข้าไปเกินครึ่งของพอร์ตอะค่ะ อันนี้คือพอร์ต
นะ
high risk นะคะ
ครับ
เป็น expected return หรือผลตอบแทนที่คาดหวังประมาณ 7% นะคะ
อ๋อผลตอบแทนคาดหวังในระดับความเสี่ยงนี้ประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
7%ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ เมื่อเราคลิกลงไปในพอร์ตที่เราเลือกอะนะคะ
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของ asset class กลุ่มของสินทรัพย์มาค่ะ ก็คือหุ้นไทยเท่าไหร่
ครับ อา
ตราสารหนี้เท่าไหร่ แล้วก็หุ้นต่างประเทศเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพอร์ตเป็นชาร์ตเป็นวงกลมอะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอคลิกไปอีกแท็บหนึ่งจะเป็นกองทุนที่เราเสนอแนะละค่ะค่ะ
อืม ลงลึกไปถึงตัวกองทุนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา
จะเป็นกองทุนที่ K Asset เนี่ยเลือกให้อะค่ะว่า
ครับ
ถ้าคุณลงทุนในประมาณเนี้ยคุณน่าที่จะได้นะคะ ผลตอบแทนที่เป็นสิ่งที่คาดหวังไว้ แต่ว่าคุณต้องลงทุนระยะยาวนะ ไม่ใช่ว่าอีกเดือนนึงมาดูแล้วก็บอกอ้าวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกอะค่ะ
อา <chuckles>
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นผลตอบแทนแบบ3ปีขึ้นไปอะค่ะค่ะ
ไม่ อามันต้องระยะยาวไม่ใช่โอ้โฮลุ้นกันทุกเดือนเลย <chuckles> นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าลงทุนในหุ้นไทยสัดส่วน
ใช่ใช่ ใช่
21%
ค่ะค่ะ
หุ้นนอก 27%
ค่ะค่ะ
หรือสินทรัพย์ทางเลือก 18% ตามตัวอย่างนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ในโปรแกรมนี้ก็จะบอกเลยว่าสัดส่วนลงทุนในหุ้นไทย 21%เอ๊ะจะเป็นกองไหนได้บ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หุ้นนอก 27% จะลงในกองไหนได้บ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
ทางเลือก 18% จะลงในกองไหนได้บ้างจะมีชื่อกองทุนมาให้เลือกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่เราเลือกให้นะคะพอร์ตอย่างสมมติกองหุ้นไทยอะนะคะ
อ๋อๆๆ
เราเลือก K Equity ให้อะค่ะ
อืมอืมๆ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศเราก็เลือก K Asia ให้อะค่ะ เพราะเรายังเชื่อว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ
อืม
K Asia น่าที่จะยังไปได้อยู่อะค่ะ
ครับ อันนี้ตัวอย่างใกล้เคียงของจริงเลยใช่ไหมครับ
เป็นของจริงเลยค่ะอันนี้
ของจริงเลยนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อถ้าเป็นกองหุ้นไทยก็แนะนำตัว K Equity
Equity ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นกองหุ้นนอกก็แนะนำกอง K Asia นะครับ
ใช่ค่ะ คุณสามารถที่จะคลิกต่อไปได้อีกหน้าหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
อีกหน้าหนึ่งเนี่ยเมื่อเรามีพอร์ตให้นะคะ เราจะมีกองทุนที่อยู่ตาม asset class หรือสินทรัพย์ต่างๆนะคะ เช่นเมื่อกี้ที่เอื้อบอกว่า
ครับ
asset class ของหุ้นไทยเนี่ยเราเลือก K Equity ให้
อืม
ถ้าลูกค้าก็บอกว่าไม่ชอบอ่ะ คือเราชอบ K Star มากกว่า หรือเราชอบ
ชอบกองอื่นได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถที่จะลากกองทุนที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาในสินทรัพย์อันนั้นได้ หรือจะมีไกด์สีให้อะค่ะ เช่นกองหุ้นไทยจะเป็นสีประมาณสีแดงๆอะนะคะ
ครับ
คุณก็เลือกกลุ่มกองทุนที่ประมาณสีแดงได้ด้วยอะค่ะ เข้ามาใส่
ครับ
แล้วก็เลือกได้ทุกประเภทด้วยอะค่ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหุ้นไทยลงในสัดส่วน 21% ตามตัวอย่างเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วทางนี้จัดตัว K Equity มาให้
ใช่
เกิดผู้ลงทุนบอกว่าฉันชอบกองอื่น
ใช่ชอบกองอื่น
ก็จะมีกองอื่นในหมวดเดียวกันให้เลือกด้วย
ให้เลือกด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็ลากเข้ามาใส่ได้อะค่ะ
ครับ
หรือบอกว่าหุ้นไทย 20% หุ้นนอก 27% ไม่เอาอ่ะเพราะหุ้นนอกไม่คุ้น
ครับ
ก็เลื่อนหุ้นไทยออกไปจาก 21 เป็น 30 แล้วลดหุ้นนอกลงเหลือ 17 หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะคือ
อ๋อยังยืดหยุ่นได้
สามารถที่จะขยับสัดส่วนตรงนั้นได้ค่ะ
อ๋อยืดหยุ่นได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าตอนทำเนี่ยต้องทดสอบกันมาอย่างละเอียดละออมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ละเอียดมากค่ะค่ะค่ะ
อ๋อฮะแล้วฟังก์ชันหมดยังครับ
ข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คือบอกว่าเหลือเลื่อนกองทุนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงไปเกินระดับความเสี่ยงของตัวเองนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เราลงทุนเกินสินทรัพย์เสี่ยงที่เราควรจะรับได้อะค่ะค่ะ
อ๋อ เพราะอย่างกรณีที่คุณเอื้อคุยให้ฟังเนี่ยอย่างสลับหุ้นไทยกับหุ้นนอกอันนี้ยังไม่เป็นไรเพราะมันจับเป็นสินทรัพย์เสี่ยงด้วยกัน <laughs> นะครับจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นไทยจะลดสัดส่วนกองทุนหุ้นนอกก็ได้
ค่ะใช่ ประเทศเดียวกันถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับในโปรแกรมนี้ก็จะมีให้เลือกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีผลให้อะนะคะผลสรุปด้านล่างเป็นตารางอะนะคะว่าตราสารที่เราเลือกให้กับสิ่งที่ลูกค้าเลือกเนี่ยผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยเป็นเท่าไหร่อะค่ะมีให้เลือกตั้งแต่1ปีถึง7ปีอะนะคะผลตอบแทนย้อนห้ลังเป็นอัตราเท่าไหร่นะคะ
อืม โอ ครับมีให้ดูย้อนหลังได้ถึง7ปีเลยเหรอครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะรวมถึงค่าความเสี่ยงของพอร์ตด้วยอะค่ะว่า
ครับ
SD ของพอร์ตเนี่ยเป็นเท่าไหร่ค่ะหลายๆท่านที่เป็นนักลงทุนมือใหม่อาจจะไม่คุ้นกับค่า SD อะนะคะหรือค่าความเสี่ยงก็คือถ้าตัวเลขยิ่งมากก็แสดงว่าพอร์ตคุณเสี่ยงมากอะนะคะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ
เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ
นี่คือฟังก์ชันหลักๆของโปรแกรม
ค่ะค่ะ
Port Simulator นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คงจะต้องขยับไปดูสรุปจุดเด่นของโปรแกรม Port Simulator ของบลจ.กสิกรไทยโปรแกรมนี้ขอไม่เยอะขอไม่เกินสัก3ด้านครับ
ค่ะโปรแกรมนี้นะคะที่เรามีเพิ่มเติมให้ก็คือว่าสามารถที่จะเลือกกองทุนที่อยู่ใน asset class หรือสินทรัพย์ประเภทเดียวกันได้นะคะคือเปลี่ยนกองได้นะคะเพื่อที่ลูกค้าจะได้ดูว่าสินทรัพย์ที่ตัวเองเลือกกับที่เราแนะนำเนี่ยอะไรที่น่าสนใจมากกว่ากันนะคะอันนี้คือจุดเด่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะคลิกไปดูในหน้าต่อไปได้ว่าในช่วงเทรนด์นะคะเป็นเหมือนเป็นกราฟที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
สินทรัพย์ที่เราเลือกกับสินทรัพย์ที่ลูกค้าเลือกเนี่ยอะไรที่ในช่วงจังหวะเวลาไหนเนี่ยจะมีค่าความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนอยู่ที่ระดับไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอันนึงที่เอื้อจะต้องบอกก็คือว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นทฤษฎีอย่างเดียวอะค่ะ
อืม
คือเรามีการทำวิเคราะห์แล้วก็มีการ forecast หรือมีการคาดการณ์ไปในอนาคต3ปีข้างหน้าด้วย
อันนี้ ขยายหน่อยได้ไหมครับว่าที่บอกว่าไม่ใช่ทฤษฎีอย่างเดียวคืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเรามองหรือเราไปศึกษาก่อนจะลงทุนส่วนใหญ่เราก็จะไปดูข้อมูลในอดีตเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ที่คุณเอื้อจะกำลังจะบอกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมันจะคาดการณ์อนาคตได้ด้วยเหรอครับ
ค่ะหมายถึงพอร์ตที่เราแนะนำอะนะคะพอร์ตที่เราแนะนำหรือกองทุนที่เราแนะนำลงไปเนี่ยเรามีการวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจตลาดเงินตลาดทุนไปในอนาคต3ปีข้างหน้าด้วยอะค่ะ
ครับ คาดการณ์3ปีข้างหน้าได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะว่าถ้าลงทุนตามนี้ ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยควรที่จะเป็นไปตามนี้ค่ะ
ไม่ได้ดูแต่เฉพาะผลตอบแทนในอดีตอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่คาดการณ์อนาคตข้างหน้าไป3ปีให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือจุดเด่นนะครับ
นี่คือจุดเด่นค่ะผลตอบแทนในอดีตอาจจะเป็นแค่ guideline หรือเป็นแค่ข้อมูลให้เราดูว่าในช่วงที่ผ่านมาปีต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจผันผวนในแต่ละกองหรือแต่ละพอร์ตเป็นไปได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการคาดการณ์ไปใน3ปีข้างหน้าค่ะ
ครับ ใช่ อันนี้สำคัญที่สุดนะ เพราะว่าแนะนำให้เราลงทุน
ใช่ใช่ค่ะ
3 ปี 5 ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นอดีตถามว่าดูไหมก็ต้องดู
ถูกค่ะ ก็ต้องด
แต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องคาดการณ์ว่าอนาคตจะดีไหมได้ด้วย
ู ใช่ค่ะค่ะ
นะครับนี่คือจุดเด่นสำคัญของโปรแกรม Port Simulator
ค่ะ
โปรแกรมนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ครับทางบลจ.กสิกรไทยมีแผนยังไงที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้กับบรรดาผู้ลงทุนรู้ข้อดีของโปรแกรมนี้ครับ
ค่ะคือตอนนี้นะคะบลจ.กสิกรไทยร่วมกับ K-Expert นะคะเราจัดเวิร์กช็อปที่ K-Expert Center นะคะที่จามจุรีสแควร์ชั้น2นะคะ
ครับ
คือลูกค้าทั่วไปนะคะใครก็ได้นะคะสามารถที่จะลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ของ K-Expert เลยค่ะ
ครับ
ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ครับตลอดเดือนตุลาคมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของ K-Expert ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เขาจะมีคล้ายๆอบรมการใช้โปรแกรมนี้ฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
สถานที่ที่ไหนนะครับ
จามจุรีสแควร์นะคะชั้น2ค่ะ
โอ้มารถไฟฟ้าใต้ดินง่ายเลยนะ
สะดวกเลยค่ะค่ะ
อบรมให้ด้วยการใช้โปรแกรมนี้ฟรีนะครับที่จามจุรีสแควร์แต่ว่าต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราที่เรามีจำนวนจำกัดค่ะ
ที่ K-Expert นะครับของดีมักมีจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่คุยมาทั้งหมดเนี้ยสำหรับท่านที่สนใจในโปรแกรม Port Simulator นะครับ
ค่ะ
Port Simulator พูดง่ายๆก็คือเรื่องของการจำลองพอร์ตการลงทุนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ My Port Simulator เนี่ย
ค่ะ
จะสามารถเข้าไปทดลองใช้บริการโปรแกรม Port Simulator ของบลจ.กสิกรไทยสามารถเข้าไปทดลองใช้ก่อนได้บ้างไหมครับ
ได้ค่ะคือโปรแกรมนี้เปิดให้ทุกท่านนะคะไม่ใช่ลูกค้ากสิกรไทยนะคะก็สามารถที่เข้าไปลองใช้ได้นะคะที่เว็บไซต์ของ
ครับ
kasikornasset.com นะคะอยู่หน้าแรกเลยค่ะค่ะ
ครับเข้าไปยังไงครับ
เข้าไปที่หน้าแรกนะคะหน้า kasikornasset.com จะมีไอคอนเขียนว่า
ครับ
Port Sim ค่ะ Port Simulator ค่ะ
ครับนะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือเข้าไปที่
ค่ะ ค่ะ
www.kasikornassets.com นะครับ
ค่ะ
หน้าแรกก็ให้คลิกเข้าไปที่ไอคอน My Port Simulator
ใช่ค่ะ
ในเมนูตัวช่วยการลงทุนเนี่ยให้คลิกเข้าไปที่ไอคอน My Port Simulator ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่บนหน้าหลักของเว็บไซต์ www.kasikornassets.com ก็สามารถเข้าไปทดลองใช้ก่อนได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของบลจ.กสิกรไทยก็สามารถทดลองใช้ก่อนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิดให้ทุกท่านทั่วไปเลยค่ะ
นี่คือ
ค่ะ
My Port Simulator บริการใหม่ล่าสุดจากบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้ใครมาใช้แล้วก็คาดหวัง feedback ในโปรแกรมนี้เอาไว้แค่ไหนยังไงบ้างครับคุณเอื้อครับ
กองทุนมีมากมายนะคะ
ใช่
เราก็หวังว่าจะเป็นตัวช่วยเลือกในการลงทุนนะคะแล้วก็ลูกค้าทั่วไปที่สนใจลงทุนแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มหรืออยากจะให้มีคนช่วยคิดให้ว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยก็หวังว่าจะให้ เข้ามาคลิกใช้กันเยอะๆอะค่ะ
เหมาะสำหรับมือใหม่มือเก๋าหรือกลุ่มไหนครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ จริงๆแล้วทุกมือนะคะคือมือใหม่อาจจะจบลงแค่ที่ว่ากองที่เราแนะนำแต่มือเก่าเนี่ยอาจจะเข้าไปถึงที่ว่า
อ่า
ดูค่าความเสี่ยงดูผลตอบแทนที่ย้อนหลังหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยอะค่ะ
อ่า ครับถ้าสนใจ
ค่ะ
MyPort Simulator โปรแกรมนี้ของบลจ.กสิกรไทยแล้วอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะที่ K Asset Contact Center นะคะ 026733888 ค่ะ
026733888
ค่ะ
026733888 นะครับ
ค่ะ
หรือผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
www.kasikornassets.com นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับโปรแกรม MyPort Simulator จากบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณเอื้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเอื้อพันธ์ เพ็ชราภรณ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยนะครับมาชวนให้ลองใช้โปรแกรมนี้ดูนะครับจัดพอร์ตการลงทุนด้วย MyPort Simulator จากบลจ.กสิกรไทยสนใจก็เชิญได้เลยเอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมยุทธนากลับมาใหม่อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง